ปกติเราก็ทำหน้าที่ชาวพุทธของเราอยู่แล้วว่าชาวพุทธเนี่ยต้องหนึ่งส่งเสริมและปกป้องพระพุทธศาสนา ตอนนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลของบุญกฐินซึ่งเป็นบุญใหญ่ เพราะว่าหนึ่งปีจะมีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉะนั้นเป็นโอกาสที่ชาวพุทธจะได้มีโอกาสมาทำบุญใหญ่ แล้วก็ร่วมกันเวลาร่วมกันทำอะไรที่เป็นบุญใหญ่ๆนี่จะทำให้เราเกิดความสามัคคี สามัคคีในหมู่คณะ ถือว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนารักษาพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรือง บุญกฐินเป็นบุญใหญ่เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง หนึ่งปีมีครั้งและมีข้อจำกัดอีกหลายอย่างก็คือพระภิกษุที่จำพรรษาต้องครบห้ารูป แล้วก็ต้องจำพรรษาครบสามเดือนตลอดไตรมาสอย่างนี้ ถือว่าบุญกฐินจึงเป็นบุญที่ ชาวพุทธตั้งตารอคอย ธุดงคสถานแก้วนนแดงก็จะทอดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้นะ เพื่อที่จะสร้างที่พักของพระธรรมทายาท ซึ่งปกติตอนนี้ที่พักของพระธรรมทายาทตอนนี้ก็คือทรุดโทรมมาก เพราะว่าเป็น ที่พักที่เริ่มสร้างตั้งแต่หลวงพี่เริ่มสร้างศูนย์ตั้งแต่แรกเลย ตอนนี้ก็เลยทำให้ ที่สร้างด้วยโครงสร้างที่เป็นไม้ตอนนี้ก็โดนมอดกับปลวกนะ กัดกินจนตอนนี้ พังไปเยอะพอสมควร หลวงพี่ก็เลยมีความตั้งใจว่ากฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้หลวงพี่จะตั้งใจสร้างที่พักของพระธรรมทายาทเพื่อให้พระได้อยู่อย่างสะดวกสบาย แล้วก็อยู่อย่างสะอาดเป็นระเบียบ ก็ขอเชิญชวนนะทุกคนมาทอดกฐินร่วมกันที่ธุดงคสถานแก้วนนแดงในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้มาร่วมกันทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะมาทำหน้าที่ชาวพุทธของเราให้สมบูรณ์ในการทอดกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ยิ่งปีนี้มี โควิดนะ มีสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เราจึงต้องร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นอย่างมากเพื่อที่จะ ทำให้บุญกุศล นี้แหละที่จะให้ผ่านวิกฤตต่างๆของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกของเราไปได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาทำบุญกฐินและก็ทอดกฐินในปีนี้ด้วยกันนะ